โอ้ยน้ำขึ้นไหล โอ้คักตะไนวะ ฝนตกเมื่อวานนี่คุณนะหนทางนะครับนี่ <laughs> หนทางลงนาน้ำท่วมโอ้ ก็จะมาใส่มอง บัวแดง ปลาหรือยัง ปลาติดเบ็ดเขาเจ้า โอ้ ปลาคอติดเบ็ด เบ็ดไผ่น้อยเนาะ ปลาช่อนติดเบ็ด โอ้ปลา น้ำไม่ครับ ปลาเข็ง ลอย ได้บ่ได้บ่
เฮ็ดเท่านั้นแหละ
อืม โอ้ยกระปูเป็นเสื่อมเลย นี่เด้กลางกลางมองก็ได้ตัวแล้วเนาะ ก็ได้อยู่นี่เด้ ได้กระปู <laughs> โอ้ก็ได้อยู่พุ่นน่ะเต็มอายะอยู่ข้างหลังพุ่น
บ่อยากจะเอื้อย
พุ่นน่ะได้อยู่
ของแท้ของแท้
โอ้
เอาโครงไปให้เด็กน้อย
คักอีหลีวะ แม่น จี้ เพียงเข่าเลยโว้แถวนี้ น้ำท่วมหนทางแล้วพี่โอ้ย มันจะกราด โอ้ดอกผักอีหิน คืองามแถววะ หนทางน้ำท่วม ดอกบัวขาว อยู่ในสาโอ้แบบสวย น้ำท่วม เถียงพัง น้ำท่วมหนทางแล้วพี่ โอ้กลางมองคือสิดีว่ะ